โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง Golf Mini X2 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้อยู่กันในเกม Different Dimension Lord นะครับ Different Dimension Lord นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่แบบโลกอนาคตสุดๆเลยนะ จากที่ผมดูภาพนะครับผมก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนะครับผมก็ได้ทำการโหลดมาลองเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะไปเล่นเกมกันเราก็ต้องมาโหลดแอป x7 Game กันก่อนนะครับผมถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่เม้นปักหมุดของคลิปนี้เลยนะครับ มีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผม โอเค ก็ให้กดมาที่ดาวน์โหลดขวาบนได้เลยนะครับ โอเคครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการติดตั้งได้เลยนะครับผมแอปนี้ก็ปลอดภัย 100% เลยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เล่นกันทั่วเอเชียเลยนะ ไม่ใช่แอปนี้เล่นกันทั่วเอเชียเลยนะผมก็คือในเอเชียเนี่ยเขาเล่นกันหมดเลยนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบรวมผสมเลยนะ ก็มีระบบแปลภาษาที่แบบเยอะมากนะครับผมสำหรับแอปนี้นะโอเค ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะให้เรากดมาที่ booster ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่เราปิดก่อนนะ เพราะว่าการเล่นเกมในแอปนี้นะครับเราต้องมาเปิด booster นะเพื่อให้ VPN เราไปตรงกับเซิร์ฟเวอร์ของเกมนั้นๆนะครับผม จะได้ไม่ lag ไม่หน่วงอะไรนะครับ กดเปิดไป เปิดใช้งาน booster ไปนะครับ โอเค เท่านี้เราก็ได้ booster เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาเกมกันก่อนเลยนะครับผมการที่เราจะเล่นเกมนี้ได้เราต้องหามันให้เจอก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับผมเข้ามาที่ค้นหาข้างด้านบนเลยนะครับผมค้นหาแว่นขยายนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า 147 นะครับ แล้วก็ 92 นั่นเองนะ รหัสของเกมนี้นะครับ Different Dimension Lord นั่นเองนะครับ ตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ 90,000 ป่ะเมื่อกี้ 98,000 นะครับ เกือบ100,000เลยนะ เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ แต่ตอนนี้เกมยังไม่มีแปลภาษานั่นเองนะครับ โอเค ก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปเจอกันในเกมนะครับผม อะไรครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับผม ให้ท่านผู้ชมกดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับ หรือว่านะครับจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลก็ได้นะครับ ผมจะมาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลแล้วกันนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นคำว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้เราทำการกรอกอีเมลของเราไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ทำการออกกรอกอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดรับรหัสได้เลยนะ แล้วก็รอรหัสไม่ถึง 1 นาทีนั่นเองเนี่ย แล้วก็จะมาแล้วนะครับผม โอเคฮะตอนนี้รหัสก็มาแล้วนะครับผม 554280 ใช่ไหม ทีหนึ่งดิ <laughs> ได้แล้วนะครับผมไม่ต้องกดยืนยันด้วยเมื่อกี้โอเคเราก็กดไปเลยนะครับแค่นี้ก็ทำงานเข้าเกมได้แล้วนะครับผมเกมนี้ยังไม่มีระบบแปลภาษานะครับเราจะมาใช้แปลภาษาตรงนี้กันก่อน นะครับผม ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแปลแบบซูมอ่ะ นะฮะนี่ ตอนนี้ก็จะมีแค่แปลแค่ประมาณนี้นะครับผมสามารถใช้ไทยได้ด้วยนะ แปลก็คือแบบแคปหน้าจอแปลอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ระบบแปลภาษายังมีแค่นี้อยู่นะครับผมอันนี้คือเกมออกใหม่อีกเกมหนึ่งเลยที่ยังไม่มีระบบแปลภาษาเข้ามานะครับอนาคตอาจจะมีก็ได้นะดูว่ามันเป็นแนวอะไรโอ้มาถึงให้สุ่มเลยนะ มาถึงก็ให้สุ่มเลยผมกดข้ามเลยละกัน เกมแนวอนาคตมาเลยอ่ะ ภาพอย่างเนียน ภาพเนียนตามาก เหมือนเมื่อกี้จะได้ตัวอะไรมาวะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนว turn-based โอเคมาถึงก็ได้ตัวละครมาถึงก็2ตัวนะครับผม โอ้ดูภาพดิภาพแบบ cyberpunk อ่ะนะครับใครเคยดูมั่ง แบบอนาคตโลกอนาคตอ่ะ อุ้ยไม่ใช่แนว turn-based ว่ะตรง dungeon ว่ะ dungeon ปะ อ๋อยังเปิดคูณ2ไม่ได้นะ โอ้โห dungeon แบบมี skill ให้ด้วยนะอย่างแจ๋ว อย่างเท่อะ ไม่เรา ผมเห็นเมื่อกี้เหมือนมีสายแบบ ซามูไร มีสายแบบ ซามูไรด้วยนะครับ อัศวิน โอเค อย่าบอกนะว่าตัวละครมีแต่ผู้หญิง จบไปแล้วครับด่านแรกก็ยัง easy อยู่นะ easy เอาละฮะ อันนี้คืออะไรมะเอาให้สุ่มอีกแล้วเหรอ โอเคลองดูครับ เป็นเกมใหม่เลยนะที่เพิ่งออกมานะผมก็ไม่รู้อะไรคร่าวๆเท่าไหร่นะครับมาถึงก็ได้ตัวชมพูเลยอะไรวะเนี่ยดาวเดียวเอง มีการอัพดาวแน่นอนนะเกมนี้ น่าจะต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแบบตัวไหนโหดตัวไหนตึงอะไรอย่างงี้นะครับ เอาละ3ตัวแล้วนะ ทำไมค่าพลังมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆมะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไหวหรือเปล่า Let's go ชวนเธอมาครับ มันมีโหมดเร่ง speed อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะได้หรือเปล่า เพิ่มความเร็วแล้วผมลองดูนะครับ เอาแล้วคูณ4ได้หรือเปล่า อ้าวนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วตีเร็วจัด ตีเร็วจัดมาดิ เหมือนใช้โปรแกรมอ่ะ เหมือนใช้โปรแกรมโกงอ่ะ เอาดิ เป็นไง ไม่ต้องเร่งความเร็วเกมด้วยนะครับผม เราเร่งความเร็วเองได้เลยนะ เพราะว่าแอปนี้มีระบบเร่งความเร็วด้วยนะ โคตรโหดโคตรเจ๋งนะครับ มี auto click ด้วยเห็นไหม เกมนี้เขาอำนวยความสะดวกอย่างมหาศาลนะผมบอกเลย ทำให้เกมเร็วขึ้น แต่ถ้าเครื่องใครไม่แรงอาจจะหลุดได้นะครับ เพราะว่าเครื่องทำงานหนักนะ แต่ผมแนะนำก็ให้เปิดปกติดีกว่านะครับ ผมไม่ต้องไปเร่งความเร็วเลยหรอกนะครับ ระบบเกมเขาก็มีให้อยู่นะ ไม่ต้องไปสรรหานะครับ ผมแค่ลองให้ดูเฉยๆนะ โอเค เหมือนจะได้ skill ใหม่มาหรือเปล่า หรืออะไรอะอัปเดต อัปเกรด แล้วผมอยากสุ่มครับ ไป map ที่3โอ้โห ดูภาพนะ แต่ละภาพ เกินต้าน เกินเบอร์ เอาแล้ว ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้ เจอกับ มันน่าจะซูมได้นะ โอ้ ต้อง16ถึงจะคูณ2ได้นะครับ ผมอยากให้มันซูมได้จัง ภาพมันค่อนข้างเล็กนะสำหรับผม บืดวักโอ้โห โอ้โห ตีโคตรแรง ดูตัวใหม่ฮะ เป็นสายธนูหรือเปล่า ใส่เคลี้ยง โอ้โห ตัวนี้ตีแรงมากเลย เรียบร้อย เป็นตัวหลักเราแน่เลยอ่ะ โอเค ไปดูกันว่าจะมีอะไรต่อนะ ขอแบบจริงจังซัมบงซัมบ้าหน่อย อยากสุ่มอะครับ สอนอะไรเยอะแยะอ่ะ อุ้ย มีอะไรโผล่มา เอาแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นที่ขั้นกลางระหว่างด่านนะ boss map หรือเปล่า เฮ้ย นี่มันอังกฤษหรือเปล่า ใน Solo Level อ่ะ ว้ายผมสามารถสั่งได้ด้วยนะว่าจะให้ตีใครอ่ะ เอามีคนมาช่วยครับ มีสายฮิวมาช่วยนะ เหมือนเราจะไม่ไหว เปิด ulti รัวๆก็มาดิครับ สามารถสั่งได้ด้วยว่าต้องตีใครนะครับ อย่างแจ๋วอ่ะ จะมีตัวสาย support สายแท้งสายตีแน่เลยนะ แต่มันเป็นแนวลง dungeon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนวใหม่นะครับผม แนวใหม่ที่มาใน x7 Game นั่นเองนะครับ ผมแทบไม่เคยเห็นแนวนี้ในแอปนี้เลยนะครับ มีจิ๊กซอว์อีกแล้ว นี่ได้ตัวฮิวมาด้วยเห็นไหม ตัวฮิวแน่นอนตัวนี้ โอเค เดี๋ยวคร่าวๆเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมโหลดแอปมาก่อนนะแล้วค่อยโหลดเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกที่เธอไม่ท้อฉันได้ไหมโอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.